ประกวดรอยสักศิลปะหรืออนาจารเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับใครที่ชื่นชอบรอยสักนะครับซึ่งมันเป็นศิลปะได้ครับมีหลายคนที่ชอบส่วนคนที่ไม่ชอบเหมือนคนโบราณที่แบบว่าไม่ชอบให้สักกันมันก็มีนะมันยังมี mindset แบบนั้นอยู่แต่ว่าวันนี้จะมากล่าวถึงการประกวดรอยสักที่หนึ่งครับซึ่งเอานางแบบเนาะนางแบบที่มีรอยสักมีหุ่นดีๆ ไปประกวดรอยสักแล้วมีการเต้นโชว์แต่ประเด็นมันคือ การเต้นโชว์เนี่ยมันใส่ชุดแบบค่อนข้างว่าบวิวตามในภาพนั่นนะครับแต่ว่าตัดมาให้ ดูได้ <laughs> เอาที่ดูได้เนาะแต่ประเด็นมันคือพอเต้นปุ๊บมันมีส่วนของอวัยวะของผู้หญิงนะครับที่ไม่ได้ใส่เครื่องในแล้วมันมี ออกมา แล้วก็คือเป็นกระแสในคอมเมนต์ในโซเชียลเยอะมากว่าโอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอไม่ใส่เครื่องในหน่อยเหรอไม่ปิดเหรอมันแพร่แบ้ออกมาขนาดนั้นมันเห็นชัดขนาดนั้นแล้วก็ไม่มีการโกนไม่มีการอะไรด้วยซึ่ง ใครได้ดูแล้วนะมันก็เป็นการเต้นที่กระโปรงมันแหวกกว้างเนาะแล้วมันก็เห็นภาพตรงนั้นแต่ว่าตัวผู้หญิงคนนั้นเองที่เป็นคนเต้นแล้วไปประกวดที่รายการนี้นะครับก็บอกนะตอนแรกเขาเซฟแล้วมีอะไรมาปิดแล้วแต่มันปิดไม่อยู่ซึ่งถ้าตีความจากความจริงเนาะถ้าเป็นอวัยวะตรงนั้นแล้วมีอะไรไปปิดเนี่ยการเดินเสียดสีหรือมีเหงื่อออกหรือว่าเต้นไปเต้นมามันก็มีการหลุดได้มันก็เป็นไปได้อยู่ครับเพราะว่ามันมีการเต้นโชว์เนาะมันคงแบบประกวดไม่ได้โชว์แค่รอยสักมีการเต้นเชิงเซ็กซี่ด้วยมันก็ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซึ่ง อะไรมันจะปิดได้แล้วมันไม่หลุดหรอกาวไม่น่าจะอยู่หรือเปล่า ใช่ไหมครับก็ควรใส่เครื่องในเนาะแต่น้องผู้หญิงคนนั้นก็ออกมา ใช้ โซเชียลอวตารนะครับเอามาขอโทษแล้วว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเขา save แล้วแต่มันหลุดแล้วเขาก็ขอโทษทางทีมฝ่ายจัดทางกรรมการเรียบร้อยแล้วแต่ มันอาจจะไม่ทันครับเพราะว่าในโซเชียลนี่ออกมากระหน่ำกันเยอะมากใครที่ชื่นชอบมันก็มีคอมเมนต์ที่ชื่นชอบในแบบ ไม่ได้คิดถึงจรรยาบรรณวัฒนธรรมหรืออะไรเงี้ยมันก็ชอบกันไปอ่ะชอบดูชอบอะไรกันไปแต่หลายคนก็บอกว่าเอ้าแล้วผู้ใหญ่ในรายการ ในการประกวดตรงนั้นไม่มีใครตักเตือนไม่มีใครห้ามเลยเหรอควรจะแบบเฮ้ยพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นปุ๊บควรจะล็อกตัวน้องออกมาหรือเอาผ้าไปคลุมหรือไปปิดหรือการตรวจสอบตั้งแต่ก่อนออกมาเต้นออกมาประกวดเนี่ย มันก็ควรชี้แจงให้ชัดเจนว่าควรป้องกันในส่วนไหนบ้างหรือเปล่าความเซ็กซี่ความโชว์เซ็กซี่อะไรเนี่ยมันเป็นจุดมุ่งหมายของรายการด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดความเซ็กซี่มันก็ควรมี limit หรือเปล่าครับใช่ไหมครับเพราะว่าเมืองไทยก็ยังเป็นเมืองพุทธอยู่ดียังมีวัฒนธรรมที่ควรรักษาไว้อยู่ดี ซึ่ง มันก็มองได้หลายมุมเนาะคนเรามันก็ต่างคนต่างความคิดบางคนก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยมันเรื่องปกติแต่ จริงๆสากลโลกการโชว์อวัยวะส่วนนั้น มันไม่มีที่ไหนถูกหรอกเนาะ ใช่ไหม แม้แต่ยุโรปเองที่เป็นโอ้โหเมืองที่เปิดมากๆเขาก็ไม่ได้มาเปิดกันในที่สาธารณะอะไรแบบนี้ใช่ไหมมันก็ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้น ถ้าสรุปแบบมุมผมว่าก็ไม่เหมาะสมนะ ตั้งแต่แรกเลยสมมุติว่ามีการผิดพลาดมีอุบัติเหตุหน้างานก็ควรจะมีการป้องกันแก้ไขที่ดีกว่านี้ และดูตอนนี้สิ มันออกมาในกระแสโซเชียลแล้ว แล้วภาพ digital footprint มันกระจายกันไป มันก็มีคนคึกคะนองที่เผยแพร่ภาพกันไปเรื่อยๆ คือในคลิปที่เราเห็นผมเองต้องมาทำข่าวเนาะ ผมอาจจะต้องไปดูบ้าง แต่ผมไม่ได้ดูหมดนะ มันก็มีรูป ทีมงาน หรือว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ส่งมาให้ดูก็โอ้โห มันก็หนักจริง นะ มันไม่รู้น้องคนนั้นจะอยู่ในสังคมยังไงเลยเนาะ เพราะว่าหน้ามันก็ชัดไม่มีการเบลอหน้าเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีการฟ้องร้องหรืออะไรใดๆหรือเปล่า ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องคนนั้นด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากติติงทีมงานด้วยแล้วกันว่าควรมีกฎระเบียบแบบแผนที่ชัดเจนกว่านี้ในการประกวดหรือเปล่า หรือว่าจะเอา entertain หรือตั้งใจจะสร้างแสงให้ตัวเองเป็นมีมขึ้นมา แต่มันมีมแบบนี้กระแสแบบนี้แสงแบบนี้มันไม่ค่อยดีนะครับ มันสามารถทำแสงในจุดที่ดีกว่านี้ได้ โปรโมทคุณภาพงานศิลปะ ในแบบที่คนชอบรอยสักจริงๆมันมีเยอะครับ มันไม่ได้ผิดเลย แต่ถ้าเรานำเสนอในจุดที่ดี มันก็คงจะดีกว่านี้ แล้วก็ฝากให้กำลังใจน้องผู้หญิงคนนั้นด้วยแล้วกันนะครับว่า ถ้าผิดพลาดแล้วมาขอโทษแล้วแก้ไขกันไป ก็ขอให้พัฒนาตัวเองขึ้นแล้วอยู่ในสังคม ขอให้ประชาชนที่เข้าไปดูก็ให้อภัยแล้วกัน ไม่ใช่ว่าผมห่วงเขาครับ เวลาเดินไปไหนมาไหนแล้วคนจำได้แล้วจะแบบไปพูดจาบูลลี่เสียดสีเขาทำให้เขาอยู่ในสังคมยากมันก็ไม่เหมาะไม่ควร แล้วก็ใครที่ไปคุกคามทั้งทางสายตาทางคอมเมนต์หรือว่าพอเจอตัวแล้วไปคุกคามเนี่ยก็ไม่เหมาะสมนะอย่าไปทำแล้วกันนะครับ ก็ ใครคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะใครดูแล้วแล้วมีความคิดเห็นยังไงว่าควรแก้ไขหรือควรวางแผนยังไงให้ดีกว่านี้ หรือควรให้กำลังใจน้องเขาหรือทีมงานควรโดนติติงแก้ไขยังไงก็ลองมาคอมเมนต์อย่างสุภาพแล้วกันนะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ